สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจมื้อนี้ครับมาชี้เป้ากับรถสายตลาดนะรถที่เป็นที่นิยมในท้องตลาดครับกับสาย Fortuner สายลุยๆแต่ราคานี่ประหยัดโคตรๆเลยมาชี้เป้าให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆครับได้ชมกันสำหรับรถนั่งรถสายลุยแต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัว โฟร์ wheel แม่นบ่ครับ แน่นตัวนี้น่าจะเป็นตัว โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้ออีกต่างหากนะครับเอาว่าแล้วตามเบิงชมเบิงกันเลยครับ เอานี่นี่นี่ครับนี่ กับ Fortuner งองูจอจานสามหนึ่งห้าสองขอนแก่น <laughs> ตัวนี้ครับพร้อมโอนให้เลยครับสำหรับรถสายลุยๆรถผู้ที่แบบว่าอ่ามักโหดโหดจักหน่อยตัวนี้เป็นรถประหยัดนะครับอ่าเป็นรถสองระบบครับทั้งแก๊สทั้งน้ำมันอ่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น Fortuner อ่าตัวนี้นะครับ Toyota Fortuner ปีไหนครับเนี่ย อ่า Toyota Fortuner ปีศูนย์ห้าครับปีสองพันห้า สภาพโดยรวมครับเอาเบิ้งพร้อมๆกันครับแอ๋วนุแฟนเพจนี่ครับทั้งนานาเต็มๆรอๆครับจังสี่เลยให้เบิ้งกันแบบนี้เอาเบิ้งช่วงล่างทั้งนาครับนี่เสริมขั้นเหล็กมาพร้อมเรียบร้อยครับนี่นาไส้นะครับพร้อมลุยกันเลยครับสำหรับรถโฟร์วิวแล้วก็ใส่งานได้ครบนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ได้จบๆเลยครับบ่ต้องไปเติมไปเสริมหยังอีกใส่ล้อมาแบบรอจัดเลยวันเถาะนี่ครับนี่ล้อรอๆครับเต็มซุ่มกันเลยเอาข้างหน้าครับนี่ฟังใส่เมื่อผู้โดยสารครับแห่งๆครับ สำหรับรถก็ สาย พี พี วี ครับนี่สำหรับสายรถนั่งเจ็ดที่นั่งว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะครับตัวนี้ตัวท็อปพร้อมพุ่นละเอา ท็อปจังไดกับเบิ่งกันไปน้ำครับ นี่เอาช่วงล่างครับผมให้เบิ่งกันสะก่อนสาดให้เบิ่งไกลๆเห็นจอจอ นี่ เป็นทางเลือกครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆครับชมข้างในไปพร้อมกันเลยครับ นี่กระจกขึ้นลงโดยไฟฟ้าเป็นหนังอีกตั้งหากครับภายในหน้าไส้นะครับเกียร์ออโต้โอ้สุดยอดเลยครับนี่เกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกติ อ่ารถคันนี้เป็นรถใช้งานทุกมือนะครับเบาะหนังอีกตั้งหากครับ นี่เบาะหนังโอ้หนาไส้ครับเอาสภาพผ้าใบหลังคา โอ้เห็นแล้วบ่มีหม่องสิตีเลยวันเถาะ บ่ได้ย่องขายนะเพื่อนๆพี่น้องครับ เอฟ ซี แต่ว่ามันเดิมอีหลีครับนี่สภาพสวยครับ นี่ สำหรับรถ Fortuner Toyota เจ้าตลาดสีดำเงางามอีกตั้งหากครับเอาฟังเสียงประตูโอ้โหประตูกรึบกรึบนี่ ครับสายลุยต้องคันนี้ครับนี่นี่เบิ่งทางในครับเบาะหนังบ้าตัวกระจกทั้งสี่บานขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ครับ เบาะยังครบครับเบาะ สวยครับ นี่ ผู้โดยสารหมองนั่งนะครับตัวนี้เอา โอ้โห น่าใส่ครับเพื่อนๆ เบิ้งล้อรถโอ้โหโคตรล้อเลยครับล้อล้อล้องามๆเลยวันเถาะอ่า เอาเดิมๆครับประตูกรึบกรึบกันเลยครับนี่แต่ว่าทั้งท้ายก็อาจจะมีรอยขูดรอยขีดแน่ครับเพราะเป็นรถใส่งานประจำครับเดี๋ยวเบิ้งทั้งใต้ครับผมล้ออะไรโอ้นี่ถังแก๊สนี่ครับ นี่ถังแก๊สนะครับช่วงล่างแห้งๆสวยๆครับนี่ใสๆกันเลย <laughs> เอาลองเบิ้งครับนี่ตัวนี้เป็นตัว วี นะครับ ตัว วี น่าใช้ อึบ โอ้สะอาดครับเพื่อนๆ สะอาดมากเลยครับนี่เอา ให้เห็นกันทุกซอกทุกมุมครับเบิ้งกันสีแต้มยังยังคือเก่านะครับ สีชมพูสีแหล่ๆสีแต้มหัวน็อตนี่ครับยังบ่ทันได้เคยแกะนี่ครับประตูทั้งท้ายเบิ้งเลยครับนี่ เบิ้งตะคงตะเข็บครับ ตัวนี้ยังคือเดิมครับนี่อ้าวเบิ้งกันใกล้ๆชมกันเบิ้งจอๆครับ นี่ ไม่ได้แกะนะครับนี่เห็นความสวยความงามของเพิ่นแล้วนี่ นะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์โทรนะครับถ้ารถสภาพนี่บ่อยู่โดนวันเถาะ ครับเอาปิดฝาท้ายเบิ้งครับนี่ โอ้กึบกึบ นี่ ครับความนิ่มนวลนะครับอืม ตัวนี้บอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋ามากครับว่า Fortuner ครับช่วงล่างแห้งๆสวยๆเงาๆกันเลยครับ สีดำอีกตั้งหาก ภายในสุดยอดครับ เบาะเบอะหน้าไส้โอ้สุดยอดครับสุดยอดนี่ปิดเสียงกรึบกรึบ เอานี่ภายในครับบัดนี้ฟังผู้ ขับนะครับ นี่ นี่นี่นี่ ครับเดี๋ยวสิพาติดเครื่องให้เบิ้งครับชมไปเบิ้งพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆครับพาชมห้องเครื่องกันสะก่อน ตัวนี้กระจกฟังผู้ขับกับออโต้นะครับ นี่ เอาล้อหน้าก็ล้อๆครับ เอาชมห้องเครื่องไปพร้อมๆครับ ครับ ชึบ นี่คือห้องเครื่องครับเอาสตาร์ทเลยครับ อืม นี่ ฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลย อืม สำหรับสายที่มักประหยัดนะครับ น้ำมันบ่กินจุแก๊สกินหน่อยๆใส่ได้ทั้งสองระบบครับ เบิ่งตะเข็บครับฝากระโปรงกระโปรงยังบ่ให้เคยถอดนะครับ มีสติกเกอร์เอาให้เบิ่งคือเก่าให้เห็นคือเดิม ประเภทเลี้ยงไส้เครื่องยนต์เสียงเสริงนี่โอ้โหเงียบ เสียงเงียบกริบครับ อืม อ่า ขั้นหน้าเดิมๆนะครับเบิ่งเอานะครับ กล้อง เอ บี เอส ใส่งานปกติครับ นี่คานหน้าน็อต ฝากระโปรงครับ เดิมๆเลยเอา ชมพร้อมๆกันครับว่าความเดิมของเพิ่นนี่สิคักปานใด <laughs> รถงามสภาพสวย น่าใช้อีกตั้งหาก สายบุญบ่ควรพลาดครับ ซื้อบริจาคหลวงพ่อหรือหลวงพ่อซื้อเองก็ <laughs> สุดยอดนะครับเด้อเออ ตัวนี้น่าใช้อีกคันครับใส่ยาวๆกันเลย เอาเบิ่งเครื่องแล้วเดี๋ยวพาเบิ่งทางในครับผมโอ้เครื่องนิ่งครับ เงียบกิ๊บเลยครับ นี่ สำหรับผู้ที่มักความประหยัดนะครับ เอาพาเบิ่ง ควันควันบ่ บ่มีควันนะครับ <laughs> เอาสุดยอดครับนี่กับรถ Fortuner นี่เอา เลื่อนไม้ตัวนี้ใส่ไปอยู่ ครับเดี๋ยวเปิดกดให้เบิ่งครับ สองแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้ากิโลครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เนาะ อ่าสำหรับรถแลนวันเถาะ อืม โอ้น่าใส่นะครับ เกียร์ออโต้โฟร์วิล ขับเคลื่อนสี่ล้อเบาะหนัง เอาสำหรับ Fortuner คันนี้ ราคาเปิดกันอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอาย้ำอีกที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รีบๆจักหน่อยเพื่อนๆรถสวยสภาพดีน่าใช้อยู่บ่โดนนะครับ นะสำหรับราคานี้ เอาสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นจอนะครับ โทรถามได้เลย เฮียเพิ่นใจดีครับสอบถามได้ตลอด นี่เสียงเครื่องเงียบๆครับ แล้วแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ